ปลูกมะละกอและใบมันเหลืองเหี่ยว มันเกิดมาจากสาเหตุอะไร และจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไร และนี่คือต้นมะละกอพันธุ์เหลืองกระบี่ที่ต้นปกติใบไม่เหลืองไม่เหี่ยวนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูต้นมะละกอพันธุ์เหลืองกระบี่ที่มันใบเหลืองและก็ใบเหี่ยวด้วยนะครับ สาเหตุมันมาจากเชื้อราที่ชื่อว่าไฟทอปธอรา เชื้อราชนิดนี้มันจะทำให้ปลายรากของมะละกอเนี่ยเป็นปมสีดำทำให้ไม่สามารถที่จะดูดกินสารอาหารได้ แล้วก็ส่งผลมาที่ใบทำให้ใบเหี่ยวแบบนี้ครับ และถ้ามันลุกลามหนักเข้ามะละกอก็จะกลายเป็นโรครากเน่ายืนต้นตายกันเลย
สิ่งที่ผมจะใช้ต่อไปนี้เป็นเชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับ เชื้อราไตรโคเดอร์มาเนี่ยเป็นเชื้อราที่เป็นปฏิปักษ์ต่อเชื้อราที่เป็นสาเหตุของโรคพืช เชื้อราไตรโคเดอร์มาเนี่ยเป็นเชื้อราเขาเรียกว่าเชื้อราชั้นสูงนั่นเองนะครับ เชื้อราไตรโคเดอร์มาตราเกษตรกรชาวบ้านนะครับ ผมบรรจุใส่ซองเอาไว้แบบนี้ แล้วก็ในซองเนี่ยก็จะมี เวลาแกะออกมานะครับเนี่ยครับ เป็นถุงซีลอย่างดี ก็จะมีถุงเล็กๆแบบนี้นะครับ ทั้งหมดหกถุงนะครับ นะครับ ทั้งหมดหกถุงเลย คราวนี้ผมมีน้ำหนึ่งบัว น้ำหนึ่งบัวเนี่ยเราสามารถที่จะใช้หนึ่งช้อนได้เลยครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ใส่ลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันครับ เชื้อราไตรโคเดอร์มาเนี่ยเป็นเชื้อราชั้นสูงนะครับ มันจะไปกินเชื้อราที่เป็นสาเหตุของโรคพืชครับ โรคที่ปรากฏอยู่นี้นั่นก็คือโรครากเน่าโคนเน่านะครับเนี่ยครับ ผมรดที่โคนต้นเลย ส่วนที่เหลือเนี่ยนะครับ ผมก็จะไปใช้กับต้นอื่นเพื่อที่จะเป็นการป้องกันครับ
สองสัปดาห์ผ่านไปครับ อยากจะให้ทุกท่านได้ชม เนี่ยนะครับ ใบที่มันเหลืองเหี่ยวเนี่ยครับ ใบนี้ครับ ก็เหลืองเหี่ยว ผมจะเด็ดทิ้งไปเลยนะครับเนี่ยครับ มันไม่หายนะครับ อันใบที่มันเหลืองเหี่ยวมากๆ คือใบนี้ครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ ส่วนใบที่มันเกิดขึ้นมาใหม่นะครับ ดูครับ หายแล้วนะครับ แล้วก็ใบที่เหลือที่มันไม่ได้เหี่ยวนะครับ มันก็หายแล้วครับ เนี่ยครับ เชื้อราไตรโคเดอร์มาสุดยอดจริงๆครับ
เราจะทำแบบนี้สัปดาห์ละหนึ่งครั้งประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์ โรครากเน่าของมะละกอเนี่ยก็จะหายครับ ไม่ใช่เฉพาะต้นมะละกอเท่านั้นนะครับ ต้นไม้ทุกต้นครับที่มันเป็นโรครากเน่า เราสามารถที่จะใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มานี้ได้เลยนะครับ เชื้อราไตรโคเดอร์มาที่อยู่ในมือผมนี้ หนึ่งซองราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ซึ่งมี หก ถุงเล็กอยู่ข้างในนะครับ หก ถุงเล็กเนี่ยสามารถที่จะแบ่งใช้ได้ตามที่ผมนำเสนอไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบ หวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ